สวัสดีครับวันนี้วันพุธที่วันที่1พุธที่1กันยา จริงๆแล้ววันนี้ ไอ้หุ้นบีเมื่อวานพูดไปแต่วันนี้ก็ตอนแรกคิดว่าจะไม่มาพูดแต่คราวนี้มันมีจุดหนึ่งที่มัน เรียกยังไงอะผิดสังเกตอะ คือดูกราฟก่อนแล้วกัน คือวอลุ่มมันมากมหาศาลจนเกินไปจนน่ากลัว ดูนะครับรายสัปดาห์เนี่ยโอเคอยู่เลยนะแต่มันก็เกิดอย่างที่ผมบอกว่ามันเกิด divergence แล้วแต่วันนี้เขาเหมือนจะเล่นไปตรงนี้ที่ผมบอกว่าทะลุเนี่ย เจ้าทางสะดวกมันเขาก็ขึ้นไปแค่ไหน 7% นะ 8% นะนั่นเองแล้วเขาก็ถูกย่อลงมาเหลือ 9% เนี่ยประมาณนี้ แล้วโดนทุบลงมาตอนนี้ก็เสมอตัวนะ คือราคาไม่ขยับไปไหน แต่ประเด็นสำคัญมันไม่ได้มันผมว่า divergence อันนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วแหละ มันเรื่องใหญ่คือจำนวนหุ้น วันนี้เทรดกัน 2,000 ล้านหุ้นนะครับ ผมให้ดูแล้วกันจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้สนใจแต่ผม เห็นว่าผมก็คิดว่าแท่งเนี่ยมัน ใหญ่มากแต่ผมพอดีเอ๊ะไปดูเช็คดูอ้าวเนี่ยดูนะครับ วันนี้เทรดกันทั้งหมด อยากให้ดูแล้วกัน จนแบบเอ๊ะเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย วันนี้นะครับ 2,100 ล้านหุ้น มาดูดีๆนะครับตัวนี้จำให้ดีๆนะครับ คราวนี้ เขามีหุ้นอยู่เท่าไหร่อันนี้ผมไม่ได้รู้นะว่าเขาเพิ่มทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีหุ้นเข้ามาอะไรเงี้ยเอ๊ะเดี๋ยวดูสิทธิประโยชน์เดี๋ยวนี้14 มิถุนาก็ตั้งนานแล้วนี่ก็คงเข้าไปแล้วแหละ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้คุณเห็นไหมเอาคิดง่ายๆนะ ตีว่าเนี่ย 1.3% ใช่ไหมครับ อันนี้ครับ เอาคนสุดท้ายแล้วกันเวลาไม่ต้องใช้เครื่องเลขอันนี้เอาตีถ้าว่านะ วันนี้มัน 1.13 แล้วเราปัดเศษว่าเป็น20 ล้านแล้วกัน20 ล้านหุ้น เท่ากับ 1% โอเคไหมเข้าใจไหมคร่าวๆหรือว่าเอาเครื่องเลขมาคิดกันแล้วแต่ อันนี้ผมคิดแบบไวๆก็คือ 20% เท่ากับ 1% 20 ล้านหุ้นเท่ากับ 1% แต่วันนี้เศษ 2,000 ล้านหุ้นเราเอา 100% คูณเข้าไป 20 ก็เท่ากับ 2,000 วันนี้ เขาขนหุ้นที่มีอยู่ในตลาดทุก คือเล่นในหนึ่งรอบอ่ะมัน 2,100 อ่ะประมาณเนี้ยเอาตีว่าเท่ากันพอดี ที่มีทั้งหมดเอามาเทรด ในตลาด ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเซเว่นอัพ เคยมีอยู่วันหนึ่ง2 วันมั้งครับ ก็ยังแค่ประมาณ ไม่ถึงผมว่าไม่ 50% ยังไม่ถึงครึ่งอ่ะ อีกไม่กี่วันนั้นก็ร่วงลงมาฟอร์2ฟอร์ใช่ป่ะ เนี่ยดูนะครับแต่เขาเกิดมาแล้ว2 ครั้งนะเกือบ3 ครั้งนะครับ เมื่อวันที่19 สิงหา ผ่านมา10 วัน อันนี้ตีอันนี้ เท่าไหร่ไม่รู้นะตีว่า 1,500 ล้านหุ้นแล้วกันเมื่อวานแล้วกันอาจจะ 1,200 ก็ได้อะไรเงี้ย โอ้โหพระเจ้าช่วยนี่กี่รอบแล้วเนี่ยอันนี้ 2,000 2,000 อันนี้ เป็น all time high มั้งที่หุ้นในจำนวนหุ้นเนี่ย อันนี้ 2,000 เป็น 5,000 6 4,000 อันนี้อีก 1,500 แล้วกันเป็น 4,500 หุ้นไปอยู่แค่ 2,000 ล้านหุ้นเอาอะไรมาเล่นเนี่ยไอ้ติ่งนี้ไม่ต้องนับเลย ไม่รู้หมื่นล้านหุ้นอย่างเงี้ยรวมมาทุกวันเนี่ย คือถ้ามองอย่างเงี้ยถ้ามองในแง่ร้ายนะ สมมติเรามองในแง่ร้ายจริงๆนะครับแล้วเขาปล่อยของแล้วเนี่ย ไอ้แท่งเนี่ยมันเกิด hanging man แขวนคอแต่ยังไม่ได้ confirm นะ คุณต้องไปรอดู วันพรุ่งนี้อีกวันว่าจะเอาอย่างไง อย่างเงี้ย มันชัก ผิดปกติแล้วอะ ไม่รู้ดิผมก็ไม่เคยเห็นว่ามันเอาหุ้นทั้งหมด 2,000 ล้านหุ้นมาเทรด ที่ในภายในวันเดียวเอาจากไหนเนี่ยคือเราเข้าใจแหละเขาเล่นรอบอ่ะโยนไปโยนมาโยนไปทิ้งมาขายไปแต่เราไม่รู้เขาทำไปเพื่ออะไร หรือถ้าเขาปล่อยของ ตรงนี้ก็ตายอ่ะลงกลับไปที่เดิมแต่ถ้าเขาไม่ปล่อย โอ้หุ้นตัวนี้ก็อาจจะเป็นอะไรนะ JTS ตัวต่อไป พอแสดงว่าถ้าเขาไม่ปล่อยจริงนะครับเขาสามารถดึงหุ้นจากรายย่อยผมนะผมว่าจำนวนเนี้ย เขาอาจจะดึงได้หมดแล้วอ่ะ ที่อยู่ในรายย่อยไม่ใช่พวกเขานะในกลุ่มตรงข้ามอ่ะใครก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่พวกเขาอ่ะ ผมว่าภายใน10 วันที่ผ่านมาเดือนนึงเนี่ยโอ้เขาดึงอาจจะได้มาเกือบหมดนะ คุณลองมาดูหุ้น คอตโต้อย่างเงี้ยอย่างผมให้ดูแล้วกันคิดง่ายๆหุ้นอย่างเงี้ยมันทำราคาได้ง่ายเพราะว่า หุ้นมันไปอยู่ที่ สังเกตไหมเวลาคอตโต้เวลาขึ้นเนี่ยหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่น่าเล่นมากนะครับ เนี่ยดูดิครับสมัยก่อนผมจำได้มันเป็น 90% นะตอนนี้ 80 คิดดูแล้วกัน คุณบวกกันอ่ะอันตีว่าอันนี้ 1% 2% อันตีว่านี่ 5% ทั้งหมดเนี่ยครับทั้งหมด ในเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยทั้งหมด เกือบ 90% แสดงหุ้นในตลาดมีอยู่ประมาณ 10% 12% ถ้าคนใครคนหนึ่งคนหนึ่งเนี่ยอยากจะปั่นหุ้นเขาก็ไปเก็บมามี 12% เก็บของ 5% แล้วก็มาบอกคนพวกนี้ห้ามขายนะห้ามทำอะไรนะ นึกออกไหมครับหุ้นอย่างเงี้ย ถ้าเราจับทางถูก เราทำกำไรได้มาได้เยอะเลย ถ้าเจ้าของเขาพวกเนี้ยเขาไม่โยนดัมออกมาทิ้ง ยังไงหุ้นก็ไม่มีทางร่วงไงถ้า อย่างคือซีเมนไทยเนี่ยเขาจะทิ้งอ่ะไม่มีทางนะบริษัทเขาพื้นฐานดีแต่คนอื่นเราไม่รู้ไงนึกออกไหมครับ แต่อันนี้กรณีนี้มันไม่เหมือนกันไง B เนี่ย ถือก็ไม่แค่นิดเดียว 20-30% รวมหมดแล้วทุกคน ผู้หญิงอะไรย่อย ถ้าเรามองในแง่ร้ายอย่างที่ผมบอกอ่ะก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของ โลกาวินาศก็ได้นะแต่ถ้าจะมองในแง่ดี เขาอาจจะลากไปเลย20 บาทอะไรเงี้ยเพราะผู้ถือหุ้นรายย่อยไม่มีแล้วนี่แล้วแต่จะคิดแล้วกันนะอันนี้ผม ไม่รู้จริงๆว่าเขาทำอะไรกันอยู่ก็บอกแค่ระวังไว้ว่าคราวนี้อีกอย่างหนึ่งก็ที่บอกว่า trend line แล้วก็ตี อย่างนี้ตีให้ชันอย่างเงี้ย หลุดอันนี้ก็ต้องขายนะครับเพราะนี่เนี่ยอยากให้หลุดตรงเนี้ย ตีง่ายๆอย่างเงี้ยนะหลุดเส้นเนี้ยตีแต่จริงๆมันชันมันอาจจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ trend line ที่ดีมันต้องตีอย่างเงี้ยเส้นจากต่ำสองเส้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็เรียกตีเปลี่ยนแนวโน้มพออันนี้เสร็จ อันนี้มันก็ใช้ไม่ได้ละแล้วก็ตีจากจุดเนี้ย เปลี่ยนแนวโน้มไปเรื่อยๆนึกออกไหมฮะ อย่างเงี้ยถ้าหลายสัปดาห์หลุด64 ตังค์65 ตังค์ก็เลิก นะครับแค่นี้เองไม่มีอะไรแต่ตรงนี้มันค่อนข้างจะชันไปหน่อยมันก็จะใช้ได้แหละมันไม่มีหลักเกณฑ์หรอกว่าจะตียังไง เพราะว่ามันอยู่ทางเส้น50 วันเยอะไป RSI มันก็ โอเคนะไม่ได้แย่อะไร ก็อาจจะเกิด divergence เล็กๆก็มันก็แค่อาจจะเกิดจริงๆมันอาจจะเกิดได้ 2-3 ครั้งก็ได้ รายสัปดาห์มันเกิดหลายครั้งแล้ว ก็ระวังไว้นี่ร้อนพรุ่งนี้120 นาทีคงต้องใช้แล้วมั้งฮะ โอ้ เราเดาเขาไม่ถูกอ่ะ ว่าเขาจะทำอะไรแค่นั้นเองคือมันติดตรง volume ก็ระวังไว้แล้วกันนะครับอาจจะเป็นเซเว่นอัพตัวต่อไป ทิ้งหลายๆฟอร์หรืออาจจะเป็น JTS ใช่ป่ะ JTS ใช่ใช่ใช่ผมให้ดู JTS ถ้าเขา เก็บได้หมด ดูนะครับ JTS เนี่ย ขึ้นมาได้เท่าไหร่ กี่พันเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยคือขึ้นตรงไม่มีเหตุผลนะ จากเท่าไหร่ ผมเปลี่ยนเป็นมันแล้วกันง่ายดี เนี่ยครับดูมัน หุ้นอะไรไม่เคยเห็นเหมือนกัน อะไรที่ไม่เห็นในชาตินี้ก็ได้เห็น ใช้เวลาเท่าไหร่ บาท50ขึ้นไปคำนวณไม่ถูกอะ ง่ายๆกี่พันเปอร์เซ็นต์นะ เอาบาท50เอาจริงๆมันต่ำสุดตรงนี้เอาบาทเดียวแล้วกันนะ เมื่อพฤษภา20ไม่ถึงบาทจะมา25 ตังค์เอาเข้าไปเอาตีว่าบาทนึง ขึ้นไป 5,000 กว่าเท่าอ่ะ 5,000 กว่าเปอร์เซ็นต์เอ๊ะคิดคำนวณไม่ถูกเท่าไหร่50,000มั้ง <laughs> เนี่ยครับ เนี่ยผมก็ไม่รู้เขาทำอะไรของเขานะจะไปบิตคอยบิตเคยผมก็ตามใจแต่จริงๆมันยังขึ้นได้นะรายเดือนนั้นมันยัง เป็นแนวโน้มขาขึ้นที่ชัดเจนนะครับ แต่ใครจะไปเล่นน่ะผมเอาเงินผมพูดจริง ผมไปเล่นไฮโลไม่ดีกว่า มันก็ยัง สูงต่ำอะไรเงี้ยมันยังโอกาสได้อย่างเงี้ยถ้ามันพลาดไปเนี่ย ลงมาไม่เหลือเนี่ย รายสัปดาห์มันยังดูดีอยู่นะครับอาจจะเกิด divergence เล็กๆเกิดแล้วแหละ เกิดแล้วด้วยซ้ำไปเกิด divergence อาจจะเตือนแล้วนะ อันนี้ผมบอกให้ฟังนะเป็นแนวคิดมัน ก็มองในแง่ร้ายเนี่ยดีอันนี้แล้วกันโอเคก็ระวังไว้แค่นี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ